สวัสดีค่ะ Loogmoo นะคะ วันนี้จะมาสอนเรื่อง for loop ก็จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะหน้าสดสอนก็มีคนแนะนำว่า เธอแต่งหน้าเถอะ <laughs> ก็ตอนนี้เป็นคลิปที่ 3 แล้วนะคะ ก็แสดงว่าเรากักตัวกันมา 3 สัปดาห์แล้ว ชีวิตวนลูป วันนี้เราก็เลยจะมาสอนเรื่อง for loop กัน for loop คืออะไร loop คือวงจรใช่ปะ อะไรที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆอ่ะ เหมือนตอนที่เรากักตัว เราก็อยู่บ้าน สมมุติว่าวงจรชีวิตเราเหมือนเดิมเป๊ะๆเลย ตั้งแต่ 3 สัปดาห์ที่ผ่านมา คือเรากักตัวแล้วทำอะไรเหมือนเดิมทุกวัน ตื่นขึ้นมา กิน ทำงาน นอน ก็ตื่น กิน ทำงาน นอน ไปอย่างเงี้ย วนไปเรื่อยๆจนครบ 3 สัปดาห์ ก็แปลว่าชีวิตเราอะติดลูปมา 3 สัปดาห์ใช่ปะ เหมือนกันเลย for loop ว่าประยุกต์ทุกสถานการณ์ให้แบบมาสอน programming ได้ ตลก เห็นไหมว่าแบบ programming มันก็ตรรกะที่คนเราใช้กันในชีวิตประจำวันนี่แหละ เรามาเขียนโปรแกรมวนลูปวงจรชีวิตเราดีกว่า สมมุติว่าลูปชีวิตเรามีแค่ตื่น กิน แล้วก็นอน ก็คือ syntax ของ for loop ใน Python นะคะ ก็มีคำว่า for ไม่ได้เล่นมุกนะ สมมติเราจะวนลูปชีวิตตัวเอง โดยที่ เดี๋ยวขอนิยามชีวิตเราก่อน สมมติว่าเราอยากแสดงข้อความว่า เฮ้ย เราตื่น กิน แล้วก็นอน กินบ้านกินเมืองเนาะ แบบ มันตื่นมากิน สมมติว่าเราทำอย่างเงี้ย วนมา 21 รอบแล้วอะ แล้วเราอยากแสดงข้อความอย่างเงี้ย 21 ครั้งอะ เราทำยังไง copy paste อย่างงี้ปะ ไม่ใช่ค่ะ เรามีวิธีที่ฉลาดกว่านั้นก็คือใช้ for loop ใน Python ทีนี้ syntax ของ for loop เป็นยังไง ก็คือ for เราจะใช้ตัวที่ระบุครั้งอะเป็นตัวแปรชื่อ day แล้วกันนะคะ จะได้ไม่งงว่าแบบ เฮ้ย เราทำมาแล้วกี่รอบ in range ก็คือเราทำอย่างเงี้ยมา 21 วันใช่ปะ ดังนั้นอะช่วงระยะเวลามันคือ 21 เนี่ยมันก็จะแสดงข้อความไป 21 รอบ ลืมอะไร colon คือ Python อ่ะมันไม่มี bracket เป็นตัวบอกขอบเขต มันไม่มีปีกกาเป็นตัวบอกขอบเขตว่าฟังก์ชันไหนอ่ะอยู่ในขอบเขตไหน มันก็เลยงงว่าที่เรา run เมื่อกี้ อย่างเงี้ยใช่ปะเนี่ยฟังก์ชัน for ไม่เห็นให้ทำอะไรเลย เพราะว่าฟังก์ชัน print อะมาอยู่ในเลเวลเดียวกับฟังก์ชัน for เทียมันก็เลยคิดว่าตรงเนี้ยน่าจะมีการเว้น เพื่อจะได้บอกว่าฟังก์ชัน print พวกนี้อยู่ใน for loop ข้างบนนั้นนะ อ่ะเดี๋ยวลอง run เห็นไหมคะว่ามันตื่นกินนอนตื่นกินนอนวนไป 21 รอบ เดี๋ยวพิมพ์วันที่ให้ดู เดี๋ยวขอใส่ข้อความขีดๆด้วย จะได้แบบเห็นความแตกต่างนิดนึง วิธีใส่ข้อความที่เป็น string ที่เราพิมพ์เองกับค่าตัวแปรในโปรแกรมอ่ะ ก็คือใช้คอมมานะคะ การทำงานของ for loop อ่ะ มันทำงานโดยกำหนดค่าตัวแปร ตรงเนี้ย day ในที่นี้คือ day ใช่ไหมคะ เริ่มจาก 0 แล้วก็ทำวนไปจนครบ 21 ครั้ง ก็คือถ้าเรา print day ออกมาอย่างเงี้ย มันจะ print ตั้งแต่ 0 ถึง 20 ซึ่งมันทั้งหมด 21 ครั้งใช่ปะ 0 ถึง 20 มันคือ 21 สมมุติ length เราเป็น 5 สมมุติว่าเราทำอย่างเงี้ยวนไป 5 รอบอะมันก็จะมี 0 1 2 3 4 ใช่ไหมคะ 0 1 2 3 4 ใช่ไหมคะ ซึ่งมันคือทั้งหมด 5 ครั้งใช่ไหม 0 1 2 3 ซึ่งมันก็คืออยู่ใน length ของ 5 ก็แสดงว่าเนี่ย day ค่าตัวแปร day ใน length 5 มันก็จะทำตั้งแต่ครั้งที่ day อะเท่ากับ 0 แล้วก็ day เท่ากับ 1 2 3 4 ก็คือทำทั้งหมด 5 รอบ นี่คือการทำงานของ for โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เท่านี้ก่อนนะคะ เจ็บคอ <coughs> แต่งหน้าแล้วนะ ลืมตอบคำถาม คือมีคนถามเข้ามาว่าเราทำคอร์สขายไหม ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีแผนทำนะคะ อันนี้คือทำคลิปสอน เพราะอยากให้สังคมไทยเรา มีโปรแกรมเมอร์เพิ่มขึ้น ทุกคนสามารถแบบเขียนโปรแกรมได้ มันไม่ใช่เรื่องยาก แล้วเดี๋ยวนี้มีแบบ library มี tool ต่างๆ ให้ใช้เยอะแยะมากมาย แล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงกักตัวอยู่บ้านว่างๆด้วย ก็เลยมาทำคลิปสอน แต่ยังไม่ได้มี plan จะทำคอร์สใดๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กำลังใจคนสอนหน่อย ถ้าตั้งใจเรียนแล้วก็ช่วยแชร์คลิปด้วยจะดีใจมากๆ ขอบคุณค่ะ